มื้อนี้ก็ มาชวนเพื่อนๆนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะเพื่อนๆนั่งกินก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็จะเป็น แซ่บอยู่ พริกแล้วก็เอาพริกไปพัดจ้ะ เอาพริกไปพัดน้ำก๋วยเตี๋ยว ส่วนมากยายบ่ค่อยได้ซื้อดอกก๋วยเตี๋ยว ยายก็จะซื้อเครื่องมาไว้ที่ในตู้เองจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดกินเอง อันนี้ก็จะเป็นหัวไชเท้าเนาะจ้ะลูกชิ้นเส้นเล็กคือเก่าละจ้ะเพื่อนๆยายก็จะมีผักมีถั่วงอกกับยายเลยจะลองกินเบิ้ง อันนี้ก็จะเป็นน้ำน้ำซุปแดงจึ้งคืงเลยมื้อนี้ ยายก็จะขัวพริกเนาะจ้ะขัว มื้อนี้ก็ มาชวนเพื่อนๆนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะเพื่อนๆนั่งกินก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็จะเป็น ส่วนมากยายบ่ค่อยได้ซื้อดอกก๋วยเตี๋ยว ยายก็จะซื้อเครื่องมาไว้ที่ในตู้ ใบโหระพา หอม เพราะว่าเผ็ดมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ก็ มาชวนเพื่อนๆนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะเพื่อนๆนั่งกินก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็จะเป็น ส่วนมากยายบ่ค่อยได้ซื้อดอกก๋วยเตี๋ยว ยายก็จะซื้อเครื่องมาไว้ที่ในตู้ เพราะว่าเผ็ดมื้อนี้ <laughs> กะปิเนาะจ้ะกะปิจิ้มพริก แซ่บดูเพื่อนๆถ้าเป็นพริกอ่อนๆถึงจะแซ่บเนาะ พริกอ่อนๆที่อยู่ต้นตามบ้านเฮาเนาะ ใบโหระพากับก็จะเผ็ดฮ้อนจักหน่อยเนาะเพื่อนๆ ได้ใส่ไก่เนาะจ้ะกับหมูสับ เพราะว่าเผ็ดมื้อนี้ <laughs> เพื่อนๆทุกคนคือเก่าละจ้ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมพริกแล้วก็เอาพริกไปพัดจ้ะ เอาพริกไปพัดน้ำก๋วยเตี๋ยว ส่วนมากยายบ่ค่อยได้ซื้อดอกก๋วยเตี๋ยว ยายก็จะซื้อเครื่องมาไว้ที่ในตู้แต่แบบ จะหอมหอม จะหอมพริก เพื่อนๆทุกคนคือเก่าละจ้าขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม เพราะว่าเผ็ดมื้อนี้ <laughs> แต่ว่าเผ็ดอยู่มื้อนี้เนาะเองจ้าเพื่อนๆเฮ็ดกินเอง อันนี้ก็จะเป็นหัวไชเท้าเนาะจ้าลูกชิ้นเส้นเล็กคือเก่าละจ้าเพื่อนๆยายก็จะมีผักมีถั่วงอกเองจ้าเพื่อนๆเฮ็ดกินเอง อันนี้ก็จะเป็นหัวไชเท้าเนาะจ้าลูกชิ้นเส้นเล็กคือเก่าละจ้าเพื่อนๆยายก็จะมีผักมีถั่วงอกกับยายเลยจะลองกินเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นน้ำน้ำซุปแดงจึ้งครึงเลยมื้อนี้ ยายก็จะขัวพริกเนาะจ้าขัวข้าวเนาะยายเอามาเคี่ยวจนว่านิ่ม แซ่บ มื้อนี้เผ็ดอยู่ นี่ก็จะเป็นลูกชิ้นเนาะจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ยายทิวนิ้วกะขอฝากเพื่อนๆไว้คือเก่าเลยเนาะจ้าเพื่อนๆยายก็ขอบคุณ ใบโหระพากลับก็จะเผ็ดห่อนจักหน่อยเนาะเพื่อนๆ อืม อืม นี่จ้าเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นหัวไชเท้า แซ่บอยู่ อือหือ แซ่บแบบ จะหอมหอม จะหอมพริก กินก๋วยเตี๋ยวกับยายทิวนิ้วเด้อจ้ะมื้อนี้นี่จ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูสับเนาะจ้ะ มื้อนี้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเองอยู่บ้าน <laughs> เฮ็ดกินเองมื้อนี้เผ็ดอยู่ นี่ก็จะเป็นลูกชิ้นเนาะจ้ะเพื่อนๆ ใบโหระพา หอม อืม นี่จ้าเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นหัวไชเท้าเนาะยายเอามาเคี่ยวจนว่านิ่ม แซ่บ พริกแล้วก็เอาพริกไปพัดจ้ะ เอาพริกไปพัดน้ำก๋วยเตี๋ยว มันจะแซ่บมันจะหอม อืม คลิปนี้ยายทิวนิวกะขอฝากเพื่อนๆไว้คือเก่าเลยเนาะจ้ะเพื่อนๆยายก็ขอบคุณ ส่วนมากยายบ่ค่อยได้ซื้อดอกก๋วยเตี๋ยว ยายก็จะซื้อเครื่องมาไว้ที่ในตู้ก็เลยจะแดงๆแซ่บบ่แซ่บแมงวันก็อยากกินน้ำเนาะ <laughs> นี่จ้ะบินตอมอยู่เนี่ย พริกแล้วก็เอาพริกไปพัดจ้ะ เอาพริกไปพัดน้ำก๋วยเตี๋ยวเอาเนาะยายเอามาเคี่ยวจนว่านิ่ม แซ่บ แต่ว่าเผ็ดอยู่มือนี่เนาะ ใบโหระพากับก็จะเผ็ดห่อนจักหน่อยเนาะเพื่อนๆ ยายใส่ไก่เนาะจ้ะกับหมูสับ ใบโหระพากับก็จะเผ็ดห่อนจักหน่อยเนาะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ มาชวนเพื่อนๆนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะเพื่อนๆนั่งกินก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นพริกแล้วก็เอาพริกไปพัดจ้ะ เอาพริกไปพัดน้ำก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวกับยายทิวนิ้วเด้อจ้ะมื้อนี้นี่จ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูสับเนาะจ้ะ มื้อนี้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเองอยู่บ้าน <laughs> เฮ็ดกินเองมีโหระพาเนาะจ้ะ แล้วก็มี พริก พริกเผาเนาะจ้ะเอากินกับกะปิเนาะคนว่าเอากินกับกะปิแซ่บตู้เย็นเลยเนาะจ้ะเพื่อนๆซื้อเครื่องมาไว้ในตู้เย็น เวลามื้อใดยายอยากยายก็เอาออกมาเฮ็ดเอา ก็เลยจะแดงๆแซ่บบ่แซ่บแมงวันก็อยากกินน้ำเนาะ <laughs> นี่จ้ะบินตอมอยู่เนี่ย มันบอกว่ากินก๋วยเตี๋ยว กินกับกะปิเบิ้งเนาะจ้ะเพื่อนๆกินก๋วยเตี๋ยวกินกับกะปิเบิ้ง มื้อนี้ก็ มาชวนเพื่อนๆนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะเพื่อนๆนั่งกินก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นมื้อนี้เผ็ดอยู่ นี่ก็จะเป็นลูกชิ้นเนาะจ้ะเพื่อนๆ ก็เลยจะแดงๆแซ่บบ่แซ่บแมงวันก็อยากกินน้ำเนาะ <laughs> นี่จ้ะบินตอมอยู่เนี่ย ตู้เย็นเลยเนาะจ้ะเพื่อนๆซื้อเครื่องมาไว้ในตู้เย็น เวลามื้อใดยายอยากยายก็เอาออกมาเฮ็ดเอา ใบโหระพา หอม เพื่อนๆทุกคนคือเก่าละจ้าขอบคุณเพื่อนๆทุกคน